ใช่เหรอวะ
บางวันก็ไม่ได้ไง เพราะเขาอยู่บ้าน อืม อ๋อฮะครับ อ๋อครับผม ได้ครับ อืม ครับ
คุยกับใครวะ ทำตัวมีพิรุธ
ครับอืม ฮะ ได้ครับโอเค งั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
นะ
ครับ
มีหนีด้วย
ครับผม ตรงนี้แซ่บมากเลยอะพี่เลิศเออดีมากเลยอะ
เฮ้ย
ชอบมากเลยตรงเนี้ย
ไม่จริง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 
เลิศ บอกเลยแซ่บ
อีบ้าเอ้ย10 วิธีสแกนเกย์แบบง่ายๆอีเพื่อนเลว ข้อ 1 ชั้นในลายแต๋วสีหวานแหวว เชี่ย ลายพอยต์เลย ตัวนี้ก็สีชมพู โอ้ย
เนี่ยเราเหนื่อยมากเลยอ่ะเนี่ยกว่าจะเสร็จคอลเลกชันใหม่แล้วนายเรื่องเยอะมาก
ข้อ 2 หยิบจับสิ่งใดนิ้วก้อยจะยกองศาขึ้นโดยไม่รู้ตัวชัดเลย
ฮะเมื่อกี้นายว่าไงนะ
ซัดเลยอย่างนี้ต้องซัดเจ้านาย
ถ้าเจ้านาย
โบกเลย
บ้าเหรอ อืม
ข้อ 5 ชอบกัดเล็บเวลาเหม่อหรือมีเรื่องกุ้มใจ ข้อนี้เราก็เป็นว่ะ ข้าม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  ข้อ 7 เวลาคุยโทรศัพท์มักใช้แต่คำว่าอืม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 
ได้เลยครับโอเค อือฮึ อือฮึอืมอืม อืม
ข้อ 8 หลีกเลี่ยงการมีเซ็กส์
นอนเถอะเราง่วง
ข้อ 10 เช็คโทรศัพท์คุยกับใครบ้าง อีกอฟ
เฮ้ย แนน เล่นอะไรอะตกใจหมดเลย
สาวมาก
เมนมาเหรอ
ก๊อฟ แกมีอะไรจะบอกฉันปะวะ
มีอะไรอะ
เนี่ย
มันเป็นจอดำไม่มีอะไรเลย
โอ๊ย ไม่รู้อ่ะก็ไอหลิวมันส่งรูปแกมาให้ฉันในไลน์ แกกำลังเดินอยู่กับผู้ชายที่มีหนวดอ่ะ แล้วแกก็เปลี่ยนไปไม่ค่อยสนใจฉันคุยโทรศัพท์ก็เหมือนมีความลับอะไรก็ไม่รู้ คือเหมือนแกมีกิ๊ก แต่กิ๊กแกเป็นผู้ชายอ่ะ โอ้ยไม่รู้แล้วเว้ย
มาเนี่ย ตามมาเนี่ย
ไปไหน
ไอ้หูนะ
เฮ้ยเดินช้าๆได้ปะเนี่ย
ไอ้หู
ไม่เล่นนะเว้ยทำอะไรเนี่ยก๊อฟ
ตามมาก่อน
นี่ก็ห้องเก็บของไง
เปิดประตูก่อนดี
มันก็มืดตื้อๆเนี่ย
เปิดไฟก่อนไหมล่ะ เอิง อึ้งอะดิ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือพี่โจเนี่ยเป็น interior ออกแบบห้องนี้ เขาว่าเป็นหรือเปล่าไม่รู้แต่เราไม่ได้เป็น
ไปแล้วนะ
อ้าวไปแล้ว bye ฮัลโหลครับพี่โจ มาได้เลยครับทางสะดวกนะพี่ ตามมาเลยครับ เออ ทำไมวันนี้กลับมาเร็วจังวะ พี่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวถ้าผมไม่ได้มาเรียกพี่มาเปิดประตูให้พี่ไม่ต้องออกไปไหนนะทำงานเบาๆนะพี่เดี๋ยวผมมา ขอบคุณมากครับ ทำไมวันนี้กลับเร็วอ่ะเสร็จงานแล้วเหรอ
ไม่มีอะไรมากนี่ไปที่ธุระนิดหน่อย
ทำไมรีบมา
โอ้เป็นอะไรอ่ะหนูเหงาเหรอคะ เออ
สบายดีนะ สบายดีใช่ปะ ดีใจจังเลยกลับมาบ้านแล้ว
สรุปไม่ได้เป็นนะ
เออไม่ได้เป็น ชอบไหม แต่นี้ยังไม่สมบูรณ์นะ แนน
ฮะ
แต่งงานกันเถอะ
อยากได้แบบนี้มาก
ฝันต่อไปเนาะ
<laughs>